นี่โชว์เลยดีกว่าโชว์เลยดีกว่า อันนี้พระที่ไหนครับ อันนี้พระที่ไหนใครรู้บ้างฮะ สวัสดีครับพี่ใจดีพี่สมชายพี่วิชิต นี่ โอ้ผมชอบพระสไตล์แบบนี้คือเข้มขลัง สวัสดีครับนะพี่ ออนรวีพี่คืนนี้ ครับต้องรวยก่อนพี่มุ่งมั่นนะครับ นี่ ผมชอบพระสไตล์แบบนี้คือดูแล้วเรารู้สึกถึงความว่าเข้มขลังและมีพลัง สวัสดีครับพี่ธงชัยพี่โตโต้ทานสปอร์ต พระที่ไหนเอ่ย เรารู้แล้วว่าเก่า พอพลิงเลยเหรอ เนี่ย ตัดลง YouTube ให้ด้วยครับพระที่ไหนฮะ เป็นเนื้อดินเผา จาน วัดอินทาวาสไหม ไม่น่าใช่ สวัสดีครับพี่อุ๋ยพันท้ายสิทธิ์พี่นะครับสิทธิ์พี่วัดธรรมคุณแผนของผมอ้าวมีใครรู้บ้างว่าที่ไหน จังหวัดอะไรก่อนดีกว่า มันทั้งหมดไงลูกมันไม่ใช่องค์เดียวเนี่ย นะ พ่อปานโหพ่อปานบางนมโครวยเลยอะ คล้ายวัดทรงประมูล หลังจานด้วยสวัสดีครับพี่ตุ๊กธเนศสวัสดีครับพี่สุนันท์วงวาน สวัสดีครับพี่มนตรี ขอบคุณครับพี่อธิวัฒน์ นี่ ชัยนาท โอ้ถ้าชัยนาทเก่าแบบนี้ก็ น่าจะโอเค อุทัยเอาชัยนาทเป็น พระหลวงพ่ออะไรอุทัยจะเป็นพระหลวงพ่ออะไรได้ พ่อโบย พ่อโบ้ยเอา วัดทรงประมูล มีจานแบบนี้เหรอครับ น่าสนใจ ภาคกลางไหมอ่ะ อันนี้น่าจะไป นครศรีธรรมราชเลย นะ อันนี้น่าจะไปนครศรีธรรมราชเลย น่าจะไปนครศรีธรรมราชเลยครับ นครศรีธรรมราช พอคลามนี่ นะครับก็ธรรมดาครับเวลาผมนะหยิบพระเครื่องเหล่านี้มานะครับ เป็นพระที่สมัยก่อนอ่ะคือคนที่เล่นพระมาก่อนอ่ะคนที่เขารู้เรื่องราวยังไม่ล้มหายตายจาก เขาก็ได้บอกกล่าวได้พูดกันไว้ นะครับ ใครมีโทรศัพท์ว่างๆนะลอง search สมเด็จเจ้าคุณไพศาลจะมีไหม วัดท่าโพ เนี่ยเราหาข้อมูลได้ไง ใครที่แบบว่าโทรศัพท์มือถือว่างๆ ก็ลอง search นะ ว่าสมเด็จเจ้าคุณไพศาล วัดท่าโพ มีไหมแอดมินลอง search นะครับ ลอง search คำว่าสมเด็จ เจ้าคุณไพศาลวัดท่าโพให้พี่หน่อย คือต้องบอกอะบางอย่างโอ้โหผมยัดวัดมั่วนู่นนี้นั่นคือจริงๆอะพระเหล่านี้เขาจะต้องมี คนพื้นที่อะทำลงประวัติไว้แล้วแต่เราไม่ได้กดเข้าไปดูเพราะเราไม่รู้จักไง นะครับอ่ะไหนใครกดแล้วเอามา นี่อ่ะ อันนี้ก็คือข้อมูลใน Google โอเค สมเด็จแหวกม่านเจ้าคุณไพศาลวัดท่าโพจังหวัดนครศรีธรรมราชอ่ะ อ๋อได้อยู่นะ
ได้อยู่ ได้เลย
มีองค์ที่มีจานไหม มีองค์ที่มีจานไหมเดี๋ยวดูก่อน นี่บางองค์ที่มีจานนี่จานเดียวกันไหม ไทยธนาวุฒิ ใช่เลย โดนใจฉันเลย อ่ะโอเค ฉะนั้นนะครับบรรดาคนที่ไม่รู้จะบอกโอ้โหผมชอบยัดวัดเนี่ย นะครับ ก็ ไปหาข้อมูลกรองดูก่อนว่าอะไรที่ผมพูด ที่ผมบอก ถ้ามันไม่จริง นะครับก็มาพิมพ์ว่าแต่ถ้าไม่รู้ แล้วบอกว่า ไม่ชอบขี้หน้าโอ๊ตบางแพแล้วไม่เชื่อ บอกว่าไม่ใช่ผมยัดวัด วงการพระเครื่องมันจะเดินหน้า ไปยังไงอ่ะ เขาเรียกว่าโง่แล้วอวดฉลาดอย่างเงี้ยมันจะไปยังไงอ่ะ คือฟังเฉยๆก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าผมยัดวัดจริงมั่วจริงเนี่ยคุณก็พิมพ์มาเลยไม่ใช่ที่นี่บ้านฉันเป็นวัดนั้นวัดนี้ก็ว่าไป เนี่ยซึ่งพระดีๆแบบเนี้ยเขามีประวัติซึ่งคนพื้นที่เนี่ยเขาลงไว้อยู่แล้ว แต่ถ้าคนที่คิดจะศึกษาพระเครื่องจริงๆนะครับ เขาก็จะหา เขาจะเสียเวลากดลงไปหา นะ ถ้าอยากจะเล่นพระเป็นจริงแต่ไอคนที่ไม่ได้อยากเล่นพระแต่อยากฟังอยากเม้นอยากด่าไม่กล้าซื้อพระไม่ได้คิดจะเล่นพระจริงๆจังๆแต่ชอบวิจารณ์ อันนี้ก็คือว่ามันไม่มีประโยชน์ นะครับแล้วก็กลายเป็นว่าเมื่อเราไม่มีประโยชน์แล้วยังทำตัวเป็นมลภาวะ ต่อสังคมพระเครื่องด้วย ฉะนั้นก็นะฮะ ยังไงก็ เชื่อไม่เชื่อ ก็ไปกดดูถ้าไม่มี แล้วรู้ว่าไม่ใช่จะบอกผมยัดวัดก็อันนั้นก็พิมพ์เข้ามา แต่ถ้าเกิดไม่รู้นะก็อย่าทำตัวเป็นมลภาวะ สังคมพระเครื่อง นะอ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็ นี่ โอ้ก็คงแบบว่า นานนะไม่ได้เจอกันง่ายๆ นะครับต้องบอกครับ นครศรีธรรมราชเขาจะมีพระกรุที่โด่งดังคือนะ พระกุนางตา นางตราท่าเรือ นั่นแหละครับ นี่เขาบอกว่าท่านก็รวบรวมมวลสารต่างๆเนี่ยแล้วก็ ทำพระเนื้อดินเผาวันนี้ขึ้นมา ครับฉะนั้น แชร์แลกความรู้ขอบคุณครับแบบนี้ นี่ถ้าใครอยากจะ ได้เอาไปใช้ นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอ๋อโอเคโอ้วันนี้ผมพระเครื่องก็จะเยอะๆหน่อยนะแป๊บหนึ่ง หยิบมาส่องหยิบมาดูพระเครื่องก็จะเยอะๆหน่อยแป๊บหนึ่ง เนี่ยฮะ โอ้ พยันเนี่ย ช่วยพี่อย่างได้ไหม ช่วยถ่ายรูปไว้ทีแล้วไปใส่กรอบให้พี่ด้วย เนี่ยถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปใส่กรอบให้พี่ นะลุยองค์ต่อไปโอเค เนี่ยอย่างหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมองค์นี้ ไม่ถ่ายรูปในโทรศัพท์เนี่ยลูก
อ๋อ
การหาย
กันหายเลย
แกะออกมาเป็นหลวงพ่อแล้วก็ส่งไปถ่ายรูป นะครับ อ่ะอันเนี้ย นะคือต้องบอกครับว่า หน้าไม่เหมือน เก๊ ไม่เคยเห็นแล้วตีเก๊คุณเป็นคนสร้างอะครับ แต่สำหรับผมอะแบบเนี้ยใครมีมาขายผม นี่ผมซื้อแน่นอนเพราะว่า กระไหลแบบเนี้ยเป็นกระไหลพระยุคปี 2500อะจะก่อนปี 2500 ด้วย ครับพี่ทวีปิดนะฮะอันนี้เก็บไว้พี่ทวีอยู่แล้วอะซึ่งคุณเห็นไหมกระไหลแบบเนี้ยเป็นกระไหลเหรียญก่อนปี 2500 ด้วยนะ แล้วหน้าที่แกะบล็อกอะเป็นหน้าเดียวกับเหรียญรุ่นแรกรูปเดียวกับที่แกะเหรียญรุ่นแรก นะฮะ แล้วเนื้อเหรียญกระไหลเหรียญมันตรงยุคฉะนั้นแบบเนี้ยผมถือว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ที่แท้ ท่านเป็นอะไรกับพ่อท่านม่วงต้องคนนครศรีธรรมราชนะครับมาพิมพ์บอกให้คนอยู่ในไลฟ์เยอะแยะเนี่ยได้รับทราบกันแล้วครับ นี่ฉะนั้นพระแบบเนี้ย เพราะว่ามันมีคนเนี่ย พูดว่าเก๊แกะบล็อกใหม่มีไง มันเหมือนคนเมาพูดอะ แล้วคนไม่รู้ก็เลยเชื่อมาพูดต่อเก๊แกะบล็อกใหม่ไม่มีหรอกครับในอดีต คนทำเก๊คนไหนแกะเหล็กเป็นบล็อกพระได้อะ แกะมาเสร็จแล้วจะไปเอาเครื่องที่ไหนปั๊ม นะ ฉะนั้นแบบเนี้ยคือเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ที่ต้องบอกว่า ถ้าถามผมนะจะก่อนปี 2500 ด้วยกระไหลแบบเนี้ย เพราะกล่อมดีบอลในหนังสือคัมภีร์พระเครื่องเมืองราชผมได้ลงประวัติไว้ให้อ่านแล้วนะเข้าไป search ใน Google น่าจะมีนะ ไม่มีแล้วครับแบบนี้พี่ทวีปิดไปแล้วครับ นี่นะแบบเนี้ย เป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน รูปที่แกะบล็อกเป็นรูปเหรียญ ที่แกะเหรียญรุ่นแรก ก็มีอีกเหรียญหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน ไม่แน่ใจว่าอีกเหรียญอยู่ตรงไหน นี่ นี่พี่ทรงศักดิ์สุดสายลูกศิษย์เจ้าคุณม่วงสุดยอด เหรียญโอ้โหนี่ ปู่ดีวัดบ้านยาง2463โหสภาพเห็นไหมเนื้อเหรียญเนี่ยกลับเป็นสำริดแล้วอ่ะคือทองแดงโบราณอ่ะ กลับเป็นสำริดไปแล้ว โห2463นี่ปู่ดีวัดบ้านยางเจ้าของพระปิดตา ที่แพงที่สุด นะของบ้านโป่ง นี่ แล้วเหรียญท่านที่ทันตัวก็มีรุ่นเดียวคือรุ่นนี้2463เหรียญนี้ดูแท้ยังไง เหรียญนี้2463เป็นเหรียญปั๊มกระบอก โอ้ยแอร์ต้องดันขึ้นแล้วลูกแม่มันหนาวจริงวันนี้พี่ ตอนคลอดลูกไม่ได้อยู่ไฟไงผมก็เลยหนาวหนาวนะ
25ก็จะร้อน
ใช่ดันขึ้นหน่อย ดันแอร์ลงไปลูก24นั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวหนูต้องสวิงขึ้นไป นี่ เหรียญนี้ดูแท้ยังไง อย่างแรกก่อน หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังมีสร้างด้วยเนื้อสำริดเงินไหมไอ้สำริดเงินเนี่ยใครเป็นคนตั้งก็คนขายพระเนี่ยเป็นคนตั้งชื่อขึ้นมานะครับเอาว่าเป็นเนื้อสำริดอะแต่ออก สีขาวเราก็เรียกสำริดเงิน เป็นพระปิดตาเป็นพระเขื่อนใหญ่เขื่อนเล็กพระชายพระกิ่งก็เป็นสำริดหมดนะครับ เนี่ย เหรียญตีกระบอกเห็นไหม ฉะนั้น นี่ก็จะมีขอบกระด้งขึ้นหน้า หลัง นี่ขึ้นหน้าขึ้นหลังนี่มีขอบกระด้ง นะครับแต่เหรียญเนี้ย ห่วงเชื่อมตีกระบอกห่วงก็ต้องมาเชื่อม แต่เหรียญเนี้ย นะเขาจะมีทริคอย่างหนึ่งคือร่องกระบอกที่ประกบอะ ตรงประมาณ6 นาฬิกา เขาจะเกิดรอยชำรุดอยู่ นี่มักจะมีรอยชำรุดเรียกรอยเล็บจิกอ่ะ เนี่ยอยู่ตรงที่ประมาณ6 นาฬิกา นะครับบางครั้งก็ ไปอยู่ข้างบน บางครั้งก็อยู่ข้างล่าง โอ้เหรียญนี้ ต้องบอกว่าถ้ามีเหรียญพระเครื่องราชบุรีคุณเอามาขึ้นตังผมได้ ยิ่งเหรียญเก่าๆแบบนี้สบายใจได้2463ครับเหรียญทันตัวครับ เหรียญทันตัวรุ่นเดียว ที่ทันชีวิตท่านเอาว่าเหรียญเสมา2466เหรียญงานศพไม่ทันตัวยังเหรียญ 4-5 หมื่น ใช่ไหมครับ โอ้เรื่องราคาเล่นหาพี่หัวใจสะพายเป้อย่าถามผม นี่ใครสนใจเหรียญนี้ วันนี้แน่นอนนะ จะให้ผมล้างก่อนไหม ยังไงผมก็ล้างอยู่แล้วครับเหรียญแบบนี้ นี่ ยังไงผมก็ล้างอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไปคุยกันต่อไป เมื่อวานนะพ่อรวย วัดตะโก อันนี้เหรียญ เอา52นี่ก็ทันหลวงพ่อแน่ๆแล้ว พระสงฆ์เหรียญแรกของนครปฐมอ่ะนะที่ทันชีวิตนะ โอ้เหรียญพ่อรวยวัดตะโก2552ที่ทันท่านนี่ หอบใจโซโซ มาวัดตะโก กราบหลวงพ่อรวย ต้องบอกว่าพอเวลาผมไลฟ์สด เสียงจะหดเพราะว่าไปพากบอลมา ทุกวันต้องไปพากบอลที่สนามฟุตบอลสันขวานฟิตเนสนะครับ นี่เหรียญพ่อรวยต่อโค้ดด้วยอ้าว แท้แน่แท้แน่แท้นอนแท้สบายใจ นี่ใคร คนอยุธยาอยากได้วัตถุมงคลที่ทันตัวพ่อรวยมา เหรียญยันสามดวงพุทธาไร โอ้โหเหรียญนี้ก็มีมนต์เสน่ห์นะ และสวย อ้าว อยากได้อะไรคุณก็พิมพ์มันเข้ามาขอกาตาเล็บหน่อยลูกแถวนี้มีไหม นะครับ ส่วน พอแปลก วัดลำน้ำ04เหรียญรุ่นแรก แต่เหรียญรุ่นแรกอ่ะจะมีสองแบบ คือแบบที่มีผดกับไม่มีผด โอ้ถ้ามีผดแบบเนี้ยเอาบล็อกรุ่นแรกมาปั๊มอีกทีปี22แต่ถ้ารุ่นแรกไม่มีผดเลย 8,000 ผมซื้อ ยัน3ดวงอ้าวมีเหรียญเดียวเหรียญนี้ เอา 2,500 2,500 บาทเหรียญพลิกชีวิต นะเหรียญยัน3ดวงพุทธาลัยเหรียญนี้สวยมีพลายทองด้วย 2,500 บาท บางคนก็บอก อยากได้เหรียญดวงไปหาคนสร้างคนสร้างก็ไม่มี ครับ อ้าว นี่ เหรียญพระสังเรียกเนื้อพระโศกผมยังไม่เคยเจอเหรียญที่ผมดูว่าแท้แค่นั้นเอง 2,000 บาทพี่ทำมาลัยทองใช่ไหมฮะโหเหรียญนี้สวยสะท้อนมีพายเงินด้วย เป็นเหรียญที่ถ้าคุณน่ะเห็นใครลำบากเห็นใครชีวิตแย่ๆให้เขาไปแขวนเลย เนี่ยผมบอกเลยเห็นใครชีวิตลำบากชีวิตแย่ๆให้เขาไปแขวนเลย เหรียญนี้ประมาณปี9กว่าป่ะเนี่ยสไตล์การทำเหรียญ เจ้าคุณรัตนวิมลเนี่ยหลวงพ่อเรือง นี่โอ้โห สไตล์เหรียญแบบนี้ประมาณปี9กว่า เนี่ยเหรียญปี9กว่าสไตล์นี้ก็จะมีพ่อยิ้วบางแขม สไตล์เนี่ยพ่อยิ้วบางแขม อ่ะแอดมิน search ที่เจ้าคุณรัตนวิมล ลูกอมเนื้อเมกะพัดพ่อเนียมดูยังไงครับดูเมกะพัดให้เก่าอะ ไม่ต้องอย่าคิดว่าเป็นพ่อเนียมนะคิดว่าเมกะพัด100 ปีเป็นยังไง ถ้าหยิบมาปุ๊บคุณดูว่าเนี่ยคือเมกะพัด100 ปีอ่ะคือแท้เลย เหมือนเราจะหา นะครับคุณลุงคนนึงอ่ะ นะที่เป็นเจ้าของที่ดิน นะครับ แกอายุ70อ่ะถ้าเจอเด็ก20พิมพ์ถูกสูง160ขมหยิกตัวดำก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่องนั้นนะเขาเรียกว่าตำหนิต้องดูความแก่ก่อนว่าคุณลุงที่เราจะไปหาเนี่ยคนไหนอ่ะที่มีอายุเกิน70ค่อยไปพิจารณา รูปลักษณ์เหมือนพิจารณาพิมพ์อะครับ นี่เนี่ย โอ้โหลพบุรีฮะ แม่แห่ นี่ฮะ วัดถนนแค ลพบุรี เนี่ยไหมฮะอ้าว น่าจะปี9กว่า เหรียญยันดวงมีเก๊ยังดูแท้ให้เป็นวันนี้ไม่มีพรุ่งนี้ก็มีได้ ครับผมอ่ะ ผมชอบนะสไตล์เหรียญเก่าๆ สมเด็จถุงนี้ พระเนื้อผงเนี่ยผมชอบจังเลย อ่ะเรามาดูกันว่ามีแท้บ้างไหมอันนี้แท้ไหมเพื่อนๆ สวัสดีครับพี่หลายดำเนินปิดเหรียญยันดวง 2,500 มีเหรียญเดียวไม่ทันแล้ว เหรียญนี้แท้ไหมครับ เอาไหมอ่ะพระสมเด็จตรงนี้แท้ไหม มีอีกเหรียญ อ้าว 2,500 บาทอ่ะพี่จรัญ อ่ะพี่จรัญถ้าพี่จรัญเอากดโอเคมา เห็นไหมแฟนเพจผมเรื่องสมเด็จนี่เก่ง องค์นี้แท้ไหม ไม่ได้แท้อย่างเดียวจะแพงด้วยองค์นี้ โอ้โหฮะ องค์นี้แท้ไหมแท้ไม่ได้แท้อย่างเดียวจะแพงด้วย
พิจารณาโอเคนะคะ
โอเค โอ้เนี่ยเป็นสมเด็จที่ใช้มวลสารเก่า ผสมเยอะมาก ถ้าถามเราของใครนะแบบนี้นะ หลวงปู่ลำพู ไม่ใช่85อันเนี้ย ผมต้องบอกอยู่ในช่วงเนี่ย 2,500 บวกลบ แต่อันเนี้ยไม่ใช่เนื้อ85อันเนี้ยเนื้อไปในทาง วัดอิน ในทางปู่ภู นี่แฟนเพจผมเก่งสมเด็จเกดีไม่มีครับ ใช่พิมพ์มันพิมพ์บางขุนพรหมเส้นได้ อย่างเงี้ย หลังปี 2500ถ้าแบบเนี้ย เฮ้ย ผิดเหรอไม่หลังอ่ะอันเนี้ยก่อนปี 2500 โทษทีเพื่อนๆ โหพอมาส่องปุ๊บเฮ้ย เนี่ยเนื้อสูตรสมเด็จเห็นไหมครับ เนี่ยสูตรสมเด็จเลย เนี่ยเนื้อเนี่ยแต่ปีไหนไม่ทราบ ชุดนี้เข้าท่าฮะ โอ้สมเด็จหักมั่งไรมั่งนะ แบบเนี้ยเก๊ แบบเนี้ยเก๊ แบบนี้หลังปี 2500 เห็นไหมถ้าอย่างเงี้ยหลังปี 2500 ชัดเจนนี่ แล้วกรอบเรียบขอบเรียบกิ๊บเลยเพราะอะไร เพราะใช้มีบล็อกกดแล้วไงขอบเรียบกิ๊บไม่ต้องตัด มีปอกบังคับ อันนี้เก๊อย่างนี้เนื้อเก๊เข้าใจได้เห็นบ่อย เนี่ยแล้วเบา เห็นไหมแล้วมีขอบบังคับ นี่ เป็นสมเด็จที่มีกรอบบังคับ นะครับไม่ได้ตัดมือเอาง่ายๆอันนี้หลัง2500อันนี้ไม่แท้ ส่วนสมเด็จแท้ ครับ สวัสดีครับพี่ยีน เนี่ยผมเนี่ยสูตรวัดระฆังทั้งหมด ต้องจองคิวครับโอ้แต่ผมบอกนะว่าวันพุธนี้นะวันพุธนี้หยุด1วันนะครับ วันพุธนี้หยุดหนึ่งพุธหยุด1สัปดาห์เจอกันพุธหน้า แม่ แท้เนี่ยนะดูเนื้อเดียวเพื่อนๆ แล้ววงสวิงเนี่ย วงสวิงพระปู่ภูนะแขนกลมอะ วงสวิงของการแกะพิมพ์เนี่ยเป็นคนแกะพิมพ์ให้หลวงปู่ภู เห็นไหมครับช่างปู่ภูวงสวิงแขนกลม นี่ถ้าเป็นพิมพ์ของ นะวัดระฆังอ่ะเขาจะแขน ตรง แล้วขาเนี่ยมันขัดสมาธินี่วงสวิงปู่ภูเลย ครับ ไม่ใช่เวียงวงสวิงปู่ภูอย่างเดียวแล้วเพื่อนๆ พระก็จะเป็น ปู่ภูเอาด้วย แต่หัก เสียดายหักนะ